ข่าวด่วนครับทุกคน อุ้มอิ่มข่าวกระแสบุกหลังเวทีมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ที่ดีที่สุดด้วยนะ
<laughs> อุ้มอิ่มจะอ่านข่าวได้ไหมพรุ่งนี้เช้าหน่อยร้อง <laughs> สุดๆเลย น่ารักมาก พ่อด้านหน้าแล้วมาพ่อด้านหลังอีกครับ
ไปแม่ หมาไปผูกหลง มึงลงมาพี่กูเด้
จากข้างหน้าแล้วก็มาข้างหลังอีกครับ บ้านฮักที่นี่ครับ โอ้เอฟซีอุ๋งอิ๋งเนี่ยสอนอะไรครับ นับมือ ยิ่งทวีคูณเลยครับ ในระยะปีกว่านี่ไม่มีแผ่วเลยครับเนี่ย สุดยอดอีหลีครับ ความฮักความแพงความเมตตา ของ เอฟ ซี แฟนคลับ จักอีแต่ตอบแทน พระคุณพี่น้องจังใดนะครับ เสียสละอันมีอันมีค่าครับมาหาอุ๋งอิ๋งตลอดว่าจะมีงานเลยครับ สุดยอดอีหลี โอ้ บ้านฮักน่ารักทุกคนเลยพวกน่ะ บ้านฮักบ้านฮักฟ้าใสทั้งพี่ครับ คนบ้านฟ้าใส โอ้บ้านฮักต่างแดนก็มาวันนี้เด้อน้องโชค <laughs> อย่าเฝ้าครับผมบ่เฝ้าดิ
เอาเหล่าเฝ้าอยาก
<laughs> อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องครับ
โอ้ยอีหลาส่งงานหมดแม่บ่ทายหรอก อยู่ไสล่ะ เมียเจ้าแม่ มาแม่
พ่อนนท์
เจอตัวจริงแล้วเขา reaction น่าฟังมาก
หนูดู หนูดูคลิปพ่อนนท์ทุกวันเลย หนูรอคลิปสาวน้อยไม่ไหว หนูดูคลิปพ่อนนท์ทุกวันเลย รอพ่อนนท์ลงคลิปอยู่ทุกวันเลย
ฝากช่องได้เลยครับผม
ค่ะ ชื่อที่สุด Official ค่ะ รักสาวน้อยมากเลย ถึงแม้ว่า
ชัดๆครับชื่อช่อง
ที่สุด Official ค่ะพ่อนนท์คือแม้ว่าหมอลำไอดอลหนูจะอยู่ทีมอื่นค่ะ แต่ว่าหัวใจหนูอะสีแดงเต็มที่ค่ะพ่อนนท์แล้วก็รอพ่อนนท์ลงคลิปทุกวันเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
รอพ่อนนท์กับพ่อกระใส่ลงคลิปทุกวันเลยนะคะ
<laughs>
พ่อต้องพ่อต้องเติมเน็ตไวๆแล้วพ่อหนูอะรอพ่อทุกวันเลยนะคะ
ดูอุ้มอิ่มข่าวกระแสไปก่อน เพราะว่าเขาไว
ข่าวด่วนข่าวด่วนครับทุกคน
เพราะเขาไวมาก
อันนี้คือไวที่สุดแล้ว
บอสโจโพสต์ไม่ถึง หนึ่งนาทีข่าวด่วนมาแล้ว
ข่าวด่วนจริงๆค่ะคุณคน
ด่วนจริง อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ พี่น้องครับ
ที่สุดแล้ว
และที่สำคัญวันที่สามพ่อนนท์ไปเป็นโค้ชด้วย ไปเป็นไปเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไปเป็น
อ่า ถูกต้อง
ไปแชร์ประสบการณ์
ไปแชร์ประสบกา
ครับ
รณ์รอติดตามพ่อนนท์
เดี๋ยวเจอกันวันที่สาม ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ตลอดเลยค่ะ
โอเคครับ
พ่อนนท์ลงคลิปบ่อยๆเพราะว่าหนูจะตามเลขค่ะพ่อนนท์
ครับ น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณ
ครับ นี่
อ๋อขอบคุณนะคะ
ครับ อยากถ่ายรูปกับ อะไรส่งงานทุกมือนะครับ เขาเห็นภาพแบบนี้มาเป็นปีกว่าแล้วเด้พี่น้องครับ ยังบ่มีทีท่าว่าเจแผ่วจีหยังเลยครับป๊าดนับมือมีมีแต่อีทวีคูณเพิ่มขึ้นอะไรนะครับ ยาวเมื่อถึงเปิดฤดูกาลเลยครับ อันนี้เป็นคิวสุดท้ายแล้วครับครับถือว่าน้ำใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็สุดยอดด้วยกันครับ หาที่เปรียบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่หักพอลูกผู้บุญกับพ่อโจเมนครับเมนเต็มวงครับวงไง แม่นครับ สะดวกสะดวกอีก ครับ ไปครับเดี๋ยวเวลาอุ๋งอิ๋งจะเดินทางไปพักผ่อนมื้ออื่นเข้ารายการครับหมอลำไอดอลนะครับพี่น้องครับ ส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ครับ หักเบิดเสาเต้นเพิ่น ครับ โอ้ยบ่ล่ะพี่น้องครับ
ดูดิคนรอต่อ สวัสดีครับเสี่ยนนท์
สวัสดีคร
ครั
บัม่วนบ่ครับมื้อนี้
บผม ครับมวนครับเทศกิจ
สุดยอดเลยเนาะครับเนาะ
ผมมวนหนาไม่ที่เดียว
ครับ
ครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับเดี๋ยวพ้อกันไหม เปิดฤดูกาลครับผม
จากมือมาหมอชิดตะกี้เนาะมาส่งบ่ได้หลายวันนี้เดี๋ยวนี้หลายครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานส่งขาด น้องหัวเข่าบ่มาบ่
ผมมาครับมื้อนี้
น้องเขาบ่ได้มาจ้า
ผมติดงาน
บ่
คิดฮอดน้องเขาบ่
เบ้ย
นี่
บ่ถามหาซื้อมาบ่ครบองค์ประชุมซะดอกเออ
คดีเก้าเจ้าโลคดีเก้า
ใจขาด
ป๊าด
ใจบ่ได้ไป เสียลุงมาบ่ล่ะ
อ่อนซ้อนพี่น้องครับ
เอาเสียนนท์ เสียลุงมาบ่
บ่มาครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคุณแม่ยืนก่อนนะคะ
ให้น้องยืนตรงนี้
ครับกับนี่ละเรามาฝากช่องอยู่ในช่องเขาแล้ว น่ารัก เอา คลิปนี้
เดี๋ยวเราไม่เอก
จะ ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับ น้ำตาสิไหลป๊าด
พี่ขา
เบิ่งเอาพี่พี่น้องครับสุดๆอีหลี
โอ้ย
อ่ะได้ยินแล้วไหม
เห็นรอยยิ้มงามๆก็มีความสุขแล้วเนาะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
มีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปัง
ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ เอา
ๆจ้า
ฮักอีหลาฮักสาวน้อยฮักพ่อโจไปน้ำกันยังซี่ตลอดไปนะครับ
คือเก่าล่ะ
ครับ
ติดตามตลอด ไปแล้ว
คลิปนี้ฝากพี่น้องสำหรับนี้ครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนครับ